อันเอกสวัสดีค่ะ
สองเยี่ยวสองเยี่ยววันนี้
นี่คือครอบครัวผมเนี่ย
สองเยี่ยวจังเลย
อันนี้เราจะมาดูบ้านของผมอะ
นี่ทำอะไร
ถ่ายรูปครับ
ไอ้ดูคน
อันนี้คือรถของพี่ปั๊มก่อน อีกคันหนึ่งไปแล้วเขากำลังไปโรงงานนี่บ้านผมเนี่ย บ้านผมสวยหรือเปล่า นี่คือเราจะมาดูสวนกันนะครับ สวยหรือเปล่านี่สวนบ้านผมนะ หลังบ้านก็สวย เดี๋ยวจะพาดูกัน นี่ไม่สวนนะ สวน แตงกวาไอ้นี่คือสวน ไอ้นี่คือไร่เป็ด นี่คือไร่เป็ดนะครับ อันนี้คือสวนแตงกวาเหมือนกันฝั่งโน้นก็คือ ดาวเรืองนี่นี่คือหลังบ้านผม เราเจอกันครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่คืออะไรวะ นี่คือที่ของจ่ามัน เฮ้ยผมจะมารีวิวบ้านนี่คือรถบัสนี่คือลาย มันดุร้ายมาก
ทำอะไรอ่ะ
อย่าอ่านเฮ้ ไม่ได้ก็ ของฉัน
ลองดูซิว่าไม้พิเศษทำอะไรได้บ้างไป
ไอ้คือ นี่คือ ว่าโบผมนี่คือของผมไม่ใช่ของแบบนี้นะ นี่ฟุตบอล รีวิวก็ดีบายบาย